คุณกำลังมีปัญหานอนไม่หลับอยู่หรือเปล่าครับ อาจจะนอนพลิกตัวไปมาบนที่นอน แล้วก็หลับยากเพราะความเครียด หรือว่าตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอกอล์ฟนะครับ วันนี้นะครับจะมาไขปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับครับ จะช่วยทำให้คุณหลับง่ายและหลับมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ทราบไหมครับว่าคนไทยมากกว่า สิบเก้า ล้านคนครับกำลังเผชิญภาวะปัญหาเรื่องของนอนไม่หลับครับ บางคนคิดว่าก็แค่นอนไม่หลับไม่เห็นเป็นอะไรเลย จริง ๆ ไม่ใช่นะครับ คนที่ผมรู้จักหลายคนนะครับ พอนอนไม่หลับเนี่ยนะครับ ตื่นมาปรากฏว่ามีโรคต่างๆ มากมายครับ ผื่นคันตามตัวนะครับ หรือสะสมไว้เรื้อรังครับ ง่ายๆเลยมีความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งครับ โรคเบาหวานครับ โรคความดันโลหิตสูงครับ หรือโรคอื่นๆมากมายที่ไม่คาดคิดเลยนะครับสาเหตุของการนอนไม่หลับเหรอครับ มีจากหลายปัจจัยมากเลยครับ เริ่มต้นอย่างแรกคือปัญหาเรื่องของสถานที่นอนของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดังเกินไปนะครับ รถรานะครับ คนข้างบ้านพูดกันเสียงดังโอ้ยหลับยากครับ หรือแม้กระทั่งแสงสว่างที่มากเกินไปนะครับ บางทีปิดไฟแล้วก็ยังสว่างอยู่มันก็หลับลำบากนะครับ การที่นอนผิดเวลาจนเป็นประจำนะครับ หรือว่าเอางานไปทำในห้องนอน รวมไปถึงโรคประจำตัวบางโรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเครียด วิตกกังวลนะครับ หรือแม้กระทั่งอาหารที่รับประทานเข้าไป รวมไปถึงแอลกอฮอล์กาแฟด้วยนะครับ ชาด้วยนะครับ มีผลต่อการนอนหลับทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วเราจะทำยังไงครับให้หลับได้ดีและมีประสิทธิภาพ หลายคนคิดว่าชั่วโมงการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญต้องนอนเยอะๆ จริงๆผิดนะครับ การนอนคลีนเนี่ยนะครับคือการนอนที่มีประสิทธิภาพที่สุดครับ ชั่วโมงการนอนแค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงก็พอแล้ว แต่ขอให้หลับลึกครับ แล้วก็การที่นอนมากกว่า สิบ ชั่วโมง หรือน้อยกว่า สาม ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มีความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบด้วยนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีปัญหานอนไม่หลับนะครับ มักจะหายาทานเองนะครับ ก็คือยานอนหลับครับ ซึ่งไม่ได้คิดถึงเหตุเลยนะครับ แต่ว่ามุ่งที่จะไปแก้เลยด้วยการรับประทานยานอนหลับ ซึ่งผลข้างเคียงแหละครับ ตื่นขึ้นมาก็จะไม่สดชื่นนะครับ หรือว่าบางทีพอรับประทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็ต้องเพิ่มปริมาณยาจนกลายเป็นดื้อยาและติดยานอนหลับในที่สุดครับ หมอขอแนะนำเลยนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยให้แก้ที่เหตุก่อนครับ ว่านอนไม่หลับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อย่างเช่น เลี่ยงการนอนหลับผิดเวลาหรือเวลากลางวัน ถ้าเราไปหลับกลางวันแล้วกลางคืนก็จะไม่ง่วงนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คนที่อยากให้หลับง่ายๆสบายๆ อาจจะออกกำลังกายเบาๆบนที่นอนก็ได้ เบาๆก็พอนะครับ ไม่ต้องให้เหงื่อออกเยอะนะครับ เรื่องต่อไปคืองดชางดกาแฟเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนนอนนะครับ แล้วก็ลดความเครียดของเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องชีวิตครอบครัวต่างๆ ด้วยการนั่งสมาธิ ทำสมาธิซะหน่อยนะครับ ไม่เล่นมือถือครับ ก่อนนอน สอง ชั่วโมงทำได้ไหมครับ แสงสีฟ้าต่างๆที่อยู่ในมือถือเนี่ยมันกระตุ้นสมองให้หลั่งสารสื่อประสาททำให้เราตื่นตัวนะครับ ก็จะหลับยาก หรือว่าหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดที่มีส่วนผสมของ แอล ทรีอานีน ซึ่งสกัดมาจากยอดอ่อนของใบชาเขียวเกียวกุโระนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกรดอะมิโนจากพืชเลย เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าซีโรโทนิน โดปามีน และก็กาบา ซึ่งสารสื่อประสาทเหล่านี้นะครับทำให้เราเรียนรู้ดีขึ้น ความทรงจำดีขึ้น แล้วก็สมองรู้สึกผ่อนคลายนะครับ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียง ไม่เหมือนกับยานอนหลับนะครับ ที่สำคัญทำให้ความคิดของเราจัดเป็นระบบระเบียบดีขึ้น แล้วก็นอนหลับได้สบายโดยที่ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึกด้วยนะครับ ไม่ยากไปใช่ไหมครับสำหรับสิ่งที่แนะนำนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ เพราะคุณภาพการนอนนั้นสำคัญนะครับ นอนน้อย นอนไม่พออาจจะเสี่ยงต่อโรคภัยมากกว่าคนที่นอนเต็มที่นะครับ เราต้องนอนให้เต็มที่แล้วก็ฟื้นพลังชีวีดำเนินชีวิตต่อไปครับ